การแข่งขันของไนแบ e ร์อีสปอร์ตกับเนื่องของฟรอคอนไนแบร์ตัวแทนจากนอซอมราคราับเจอกับฟรอคอนทีมจากซาอุก,กับล้วโดนเปิดก่อนเลยครับเรื่องของฟรอคอน ไลอัพตรงนี online, okay, ้อีกครั้งครับในฝั่งของไล่แมทสปอร์ตครับมีน้องของวันวานครับนักยิงครับแล้วเมย์เล่นกลางเป็นโซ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 เล่นเป็นวาเลนติน่าเอาแล้วโซโซไปเจ็บหนักครับสองตัวเมย์ของซาอร์เรียบิเอ้โซโซวาเลนติน่าแท็กเป็นไทยเกียวครับลรามีอีกผีเล่นอย่างด้านของอาร์ลอตครับป่าเป็นเฟตลินในส่วนของซาอุดิอาระเบียครับเป็นน้องซุปเปอร์ครับเล่นเป็นมาทิวครับมีกุสไนทครับเป็นฟรอมิกซ์ครับฮัคส์เป็นน้องของวีจงแเวริโอครับเป็นน้ามาทิสครับและนักยิงเป็นวอลทริกครับเล่นเป็นคาลีครััับบเเเเปิิดกกกมมาุสสไไตลล่่นนนอยครจี อต้องบอกว่าไทเกียวไม่ใช่ไปโดนนะไทเกียวนะรับดาเมจให้กับด้านของมาทิวโดนไปนี่เจ็บพอทุกคนแล้วจัสตินเนี่ยโอ้เห็นแบบนี้นี่ต้องลุ้นกันเลยครับไนแมต้องชนะแล้วกดมือใส่หน้าเข้าไปครับได้ด้วยครับอเล็กครับโอ้ทูอีซี่ฟอเร็กซี่ครับจากนายแม่ครับด้ของฟิตลินยับ จูเวน่าครับอยู่ในเลนล่างครับปะทะอยู่กับอวีโจงครับอวีจงไปกระโดดใส่แบบนั้นครับแต่ว่าในเลนกลางจะเล่นได้ได้โอ้โซโซแบบหลบได้มาเฟิร์สบัตแรกเป็นของไดแมอีซาบอจากซอมบลบอลเราได้ก่อนครับมาเลยครับหนึ่งเฟิร์สบัตแรกกองซอมบอลแล้วคัมมี่ครับโอ้ยโดดซูเปอร์เวทแรกกันไปครับซาอุบอกคุ้มครับได้นักยิงของซอมบอลเรา ไหนแม่จากสปลาวับเจอกับฟรอคอนจากซาอูาับซาอูับ ลาวครับโอ่แล้วลาวครับเข้าไปคอครับกูตไนมาไทยเกียวครับเข้าไปสกาเรตแฮมเบอร์ครับแล้วโดนฟาดมาไฟนอลสแลัยังอยู่ครับมีหน้าของมาทินพลอยกดหน้าของนัชเลมครับชุบให้ครับตีสตันทีแต่เสียเต่าให้กับอเล็กซ์ของไนแฟสปอร์ตจากสปปลาวครับตอนนี้แชร์ได้แชร์ครับ1,000คนครับขอ2,000คนครับวันนี้ครับจะสามารถทำได้ไหมสะเทือนวงการแน่นอนครับแล้วอาร์ลอดด้านลยจุ้ยนากดไฟนอลสแลัใส่หน้าโอวี่จง ไทเกียวด้านบนก็ประคองหวันหวานได้กบหวันหวานโดนกดไปได้ครับตอนนี้เนี่ยคารีเนี่ยรู้เลยว่าเอามาเล่นกับเฟตลินครับในการดาวคาลีของฟรอค่อนครับเพราะนั้นอย่าให้ฟรอคอนใช้คาลียืนยิงฟีครับตัวอย่างไทเกียวก็จะโดนเอฟเฟกต์ไปด้วยครับคาลียิงเจาะกอครับ ตัวแพ้ทางเลยครับพวกแท้งนี้เห็นคารีแล้วไม่อยากจะเล่นเดียวด้านบนคารีเคลวฟครับดีนายเวฟคัมมี่ปาสกิลเข้าไปมีเลเวล4แล้วด้วยครับรอบเก็บครับคอสบอฟแต่งครับทำเวฟก่อนครับในระเบ 3ตัวรีบจะตั้งไปกดหวานๆครับลาอูต้องการเล่นเน้นเล่นทองครับแต่ว่าด้านล่างับจู่อหน้าเข้าไปใส่ไฟดอลสลาสจําหลบได้ครับอาไวิจงเขียเวฟก่อนครับยในฝั่งของซาอูครับเดินเกมกันเรื่อยๆครับในฝั่งของซาอูครับมีนองซูปเปอร์อย่างมาทิวเนี่ยคอยเช็คให้ด้วยครับและการโซลูชันของฟรอคอนก็ถือทำได้ดีช่วงต้นเกมก็แต่ว่าเป็นเฟตลินที่เข้าไปเล่นกับกไดไลเข้าไปกไดมาเทนวคอยครับ ทางด้านของมาทีสตัดคีฟในปา่าต้องรีบฟาร์มครับสูสีจัดครับสามนาทีครับสกอร์คิวตรงนี้เนี่ยสามคิวแล้วนั้นในแม่นำอยู่หนึ่งเขว การเงินก็ยังสูสีอยู่ครับอาหลอดครับไปตัดเวฟมาไฟนอลสลดอัดใส่อวีจงครับต้องระวังพัดซีของอวีจงครัยบอวีจงครับ,รบโดนตันเข้าไปอุห้หอารลอดยังเล่นอยู่แล้วมาทิวครับไปคอใส่รอบขอ <c oughs> งบอลทริกครับคาลีถูกเลี้ยงโดยด้านของมาทิวค,ครับมาทิวบอกเลยเป็นแม่บ <c oughs> <c oughs> ุณทมครับแต่ว่าไหนแบดเล่นกดเล่นทองได้ไม่ได้แล้วเรียบร้อยอ้อีเกิลติดปีกออกไปได้ไหนแม่ไม่สามารถเคลียร์คารลีแล้วจะโดนเทรดแล้วกลายเป็นกุได้ฟาร์มิกส์แกมราไม่เกี่ยวไป ครับเสียใจเกี่ยวไปเฉยเลยครับไรแมกดคาลีไม่ได้แต่ฟารามิกกำลังจะลนแต่มาทิวแกพาออกไปได้ครับโอ้โหบินได้ครับคาลีบินได้ครับหน้าเป็นห่วงครับหน้าไรแม่คบสองต่อสองครับการเงินหมื่นสองด้วยกันเรือกที่จะเปิดเต่าก่อนครับในฝั่งของสองลานครับทวี่บริสีครับ โซโซประคองให้ครับแล้วเข้าไปเติมใส่จูเวน่าครับโอ้าหออดยับเสียฟิกเกอร์ยอมฟิกเกอร์ออกไปครับโอ้โซโซยืนคู่กับจูเวน่าครับแล้วเคลียร์ไว้ครับวลานีนาตอนนี้หน้าไหลต้องขอธงลาวกานหน่อยครับขอธงลาวเพื่อเพิ่มบัฟให้กับสซงลาวหน่อยครับธงลาวกับการเทียร์ลาวครับจะเป็นบัฟให้กับนักกีฬาครับแล้วดูครับคาลีโยกไปล่างไฟนอรสแลนดกับอิมเพอร์ชันเรียบร้อยครับโอ้ยอาลอดยับเกมเราคารีออกไป ตกซาอุไปแล้วครับนักยิงล่วงไปครับเป็นปฟอร์มซาอุอัลจเบียสามต่อสองครับห้านาทีครับโอ้แล้วเป็นฟาร์มิกครับทีรีบมาเทียวเวฟส่วนไทยเกียวเองก็มากดดันได้ดีจ่ายแอคแทกเวฟเข้าไปครับแล้วตอนนี้เนี่ยไนท์แอมเหมือนจะได้ต้องบอกว่าได้เปรียบด้วยครับเพราะกดเล่นทองไปได้ครับการเงินยังไม่ได้ทิ้งห่างเท่าไหร่ครับตอนนี้ครับ โอโ้โหในฝั่งของไนท์แมร์อีสปอร์ตครับด้านบนครับเจ้าฮักครับซาอูครับยักษ์เขียวครับต้องแอร์วีดพุ่มครับเฮียกีเลนก็โดนกดเหมือนกันเนี้ยตอนนี้หวานๆครับได้ทาวเวอร์ครับเกมแรกต้องการอะไรครับไนท์แมร์แต่ด้านล่างอาร์ลอดครับมีสกิลอยู่ครับเข้าไปซาตานใส่ซุปเปอร์ไฟนอลสแลชยัดมาทิวคารลิเกิลบินออกมาแล้วด้านบนเสียทาวเวอร์เลยคับซอฟเบล่าซาอูดีอาราเบียครับเสียทาวเวอร์ในเลนบนแต่ซอฟเบลาก็เสียทาวเวอร์ในเลนล่างเหมือนกันครับ โอ้หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับสองพันคนครับผมขอแล้ววันนี้ไฮเทียมกอดิตามฝากอดิตามด้วยแล้วเข้าไปไฟบาสมารากซาอูแล้วคาลีครับโอ้สปีดี้ไลเวลแรงจัดแต่ว่าเฟดลินสับแตกไปแล้วเฟดลินแกปราของฟาโรมีสสองใบครับเราเป็นหวานหวานได้คาลีไนแมอีสปอร์ อได้นักยิงไปครับอารลอดเข้าไปไฟนอลสแลนดครับแล้วอย่างไรอาอีโองตรงกลางครับเกมรรบตันขวดกับซาอุแต่ต้องระวังชอดแบบนี้กับไปฝั่งของสอปปลามาทิด์เก็บหน้าของเฟตลินออกไปได้ครับทาวเวอร์เรนล่างก็แตกไปเหมือนกันยับาซาอุเดียร์รีเบียครับโอ้โหตอนนี้ได้แม่ได้เปรียบพอสมควรครับแต่ในชดปรครูนี้ไม่น่าเสียเฟตลินไปเลยครับ จัสบินโซโซ,โซ,โซคัมมี่ยับรอ,รอแซนบายเล่นกันมีด้านของอาซูราครายับกับ,บังชุ้นคอยยับตัดมูบับทันทียับซ้าย,ายตบมาด้านบนนี่อรารอนกำลังโยกลงมา มาทิวจะพาเพื่อนออกได้หรือเปล่าครับแล้วอารลอตยับไปโดนมาทิวพลังดาเมจเมจิกของฝั่งซาล์เบียก็แรงพอทุคขวดเดียบไถเกี่ยวเข้าไปครับหืมกดแล้วสเกลเทมเมอร์ไม่ได้ครับพยายามจะใช้สเกลเทมเมอร์คอยงัดยับแต่ก็ยังมีอิมเพรสชั่นครับคอยรวบครับแล้วเข้าไปคอเต่าครับได้มาถึงที่ร้อยเน็ตอ็อบเจกต์ถือว่าทําได้สวยครับสองเปล่าเฟสเลนโย่เข้ากลางครับด้านของอเล็กซ์ครับทูอีซี่ฟอร์เร็กซี่ครับกู๊ดไนท์ครับแปลงเลยครับพยายามที่จะเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว โอ้อย่างที่บอกเลยครับในทีมไฟเนี่ยผมมองว่าเราวางราลติกตัวเดียวเลยครับหรือต้องคารีครับเพราะมีอันเดอร์สกิลอย่างน่าสเปนดี้ไรเฟลในการยิงค่อนข้างจะรุนแรงครับแล้วมังกรมาเลยครับเจ้าฮัทเปิดแบ็ค์ดอก้อนฟอร์มไล่ใส่ก่อนเลยครับตรงนั้นมีผู้เล่นอย่างไทรเกี่ยวกับหวานหวานลอเก็ดมาใส่ครับแล้วดูอวีโจงกับเข้ามาเอาคอสโบออฟแตงยังไงคามีคามีโดนกดอย่างต่อเนื่องครับแล้วโดนครับตรงนั้นของเซอร์เดนเบียร์ดกิลมาเทสแกะบรรทัศน์ของหวานหวานออกไปครับก็เข้าเหมือนกันครับบรรทัศน์ของส 5ต่อ5 8นาทีการเงินนองของไนแมยังดีอยู่แล้วดูครับอัสราอุราเข้าไปมอเทนคอยก็เข้าไปล้ําใส่อาร์ลอดจูเวน่าเจ็บหนัก50%ตรงนี้เอดพีเป็นอย่างต่ำไฟดอสลัไม่ได้เพราะมาเทนคอยปฏิเสธไฟดอสลัดโดนเข้าไปครับซทลูเรียมก็เข้าไปหิวใส่อมตาร์ตึงตึงของซาลูเรียเด็กลาวกับเด็กเจาอย่างไรเฟตลินก็ไปคอครับมีมาเ์เทนคอยของมาทิสบัดใส่เฟตลินยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเฟตลินเองก็พร้อมที่จะชนครับแต่คาลีกดสเปดี้ไ์เฟลเคลียร์ทาวเวอร์ ไปเล่นบอลยับโอ้โหเดือดจัดครับเกมนี้ครับเดือดจัดยับพยายามที่จะเถียงกับหน้าของซาอูให้ได้ครับฝั่งของสซบล่าเด็กลาวกับเด็กซาอูก็บวกกันสุดมันครับแปดนาทีสิบคิวครับเข้าไปในบูบับก็เจอหน้าของมาทีสครับเข้าไปคอมโบสกิลยางมาทุกครออยู่ครับ วาเลนตีนาครับ IMU ครับโถผมมองว่าวาเลนตีน่าต้องก๊อปนี่ครับอันนี้เป็นสกิลอย่างทันทีเลยไม่ได้ครับใช้ AMU ให้ได้ฟารามิกครับตอนนี้ครับเพราะว่าทีมไฟจะได้เปรียบพอสมควรครับมาทิวอวีจงมาทีสนี่ไม่กล้าออกมาครับเหมือนฝั่งของซาอุดจะเล่นเป็นเกมลับแล้วรอสวนสมเหล่าครับเด็กเหล่าดันเวฟสูงครับ7วินาทีเดี๋ยวหลอดจะเกิดครับนี่ครับมาเลยครับหลอดตัวแรกของเกมนี่ครับ สปีดดี้ต้องบอกว่าสปีดดี้ไลท์เวลของคารีนี่ถ้าเผลอมานี่เจ็บหนักนะครับตอนสองเราอย่าเผลอให้กับคารีเด็ดขาดนะครัขอนซิวมาเลยครับโอยละไทยเกี่ยวครับเข้าไปอินพอรชั่นยังไงสองเรามีน้าของฟารามีกับก่อนและเทเล่กับเราดูครับเป็นน้าขอมาทิสเมกกคิวแก้วเราไปตัดปัญหานักยิงมาต้องคิวจากมาทิสแก้วเราไทยเกี่ยวก็เป็นอารอนเฟรนสแรสจัดดาวจากมาทิสแล้วเป็นอารอนแกมาที่เราไว้ได้เด็กเรากับน้าของซาอุดิอาระเบียครับโอ้ยเอาวีจงครับไปใส่แตกเลยแล้วอารอนไม่ทันและ ดาวจากฟาร์มิกของซาอุดิอาระเบียกลายเป็นไฟนีซาอูได้หลอดแน่นอนเลยครับเฟตลิมต้องรอขโมยครับแต่จะขโมยก็ยากครับเพราะว่าไม่ใช่ตัวที่เป็นอมบิลิตี้สูงขนาดนั้ครับเคียร์คียรไปเล่นกลางก่อนครับใจเย็นๆครับเด็กลาวครับใจเย็นครับไม่เป็นไรครับใจเย็นครับเอาใหม่ครับเด็กลาวครับโอ้โหไฟเดือดจริงครับซาอูแกตัดสินใจดีจัดแล้วมาทีกไหลได้เพราะว่ามีเน่ารัชเลมครับของฟารมิกครับ โอ้จัสบินครับไทเกียวร่วมสวยจัดครับแต่ฟาร์มิกเก็สุดกว่าครับดูครับการซัพพอร์ตที่โคตรจะตึงของซาอูครับต้องยอมรับเลยครับแบ็คดล้ก้อนฟอร์มนี่ลงมาเพราะเราจ่ายไปเยอะครับแล้วโดนครับหวานหวานนี่โดนเคียวไปก่อเลยครับในไฟน์นี้ครับแล้วเราทริกครับสเปนนี้ไลท์เวลครับซอยยาวๆคาลีครับตึงจัดครับ โอ้ดาเมเอเดียวของเราถีกครับตอนนี้ครับต้องระวังครับเราดูครับฟลามิคไปล่างไทเกอร์มาสกาเลตแฮมเมอร์ไฟนอนสแแลสลัดอัดใส่ซาหูแล้วเป็นขมื่นแกะผ้าเขาไปเสีเออยอวีจองไปแล้วนะเฉลี่ครับเฟลครับซาหูไปเฟลยังไงเด็กเราจะเล่นต่อหรือพอแค่นี้แล้วไปโดนสเปรดครับ,รบโอ้ยจากหน้าของคาลีครับมาทิวแอร์ไลน์ครับสายใส่หน้าอาร์ลอตแล้วเป็นมอทิสเก็บอาร์ลอตเอาไว้ได้ ในเล่นบนหลอดถูเลยครับเด็กเราต้องใจเย็นๆคยับเด็กเราต้องใจเย็นก่อนรับตอนนี้ต้องถอ,อ,อยออกมาต้องถอ,อ,อยมาก่อนรับสอมเราโอ้โ,โหลำดาบสวยๆยับในฝั่งของซา,า,าเรีเบียครับมีมาทุดคอยรับที่หลบซีซีได้หมดเลยรับฟา,าลาเมกดดันเลยครับมาทิวรับตัวปัญหาอีกหนึ่งตัวที่ทําให้ตัวดาเมจเนียหลุดรอดจากทีไฟายไปได้หลายจังหวะไม่กันสอมเราต้องเคลียร์หลอดยับรอเล่นเกมเลยรับ โอ้โหเดือดจัดเดืยบเดือดจัดเดือบตอนนี้จะเป็นยังไงครับในท่ามิ่งต่อไปครับเอาใจช่วยสองเหล่ากันหน่อยการเงินโดนทิ้งห่างไป3,000ครับซาอุดิอาระเบียนำเหล่าโอ้ไฟตรงหลอดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วไทยเกียวครับจัสตินครับพยายามที่จะเล่นกับด้าวของมาทีสครับแล้วตีสวนกับด้าวริโอครับเรียกซุปเปอร์มาเติมกับกู๊ดไนท์ครับตรงนั้นนี่เต็มดาเมจเวทเลยครับ มาทิวรอพามาทีสออกครับมาทิวกับมาทีสกับมาทีสตีกับมาทิวรอซ้อนแล้วเฟลินไล่มาทีสออกไปหลอดเองก็ต้องหาดนว่าไฟนอลสแลชที่ดีครับคือตัวอย่างมาทีสเนี่ยมันมีตัวหลบซีซีอย่างมาทินคอยครับโอ้โหแบบคือมันมันหลบซีซีได้หมดเลยครับต้องหาตัวจับแบบหรือไม่ต้องไล่เก็บมาทีสก่อนเนี่ย บอกเลยว่าเกมนี้เนี่ยเสียงใสสุดแน่นอนครับสุดเปอร์ครับมาเทีวนี่มาเท็ดรออยู่ครับมาเทีวกับมาทีเดียข้ามาแล้วฝากกดหัวใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเนี่ยราการตอนนี้เนี่ยต้องดูเลยครับว่าซาอุดีอาระเบียครับจะไปยังไงครับ โอ้มาทีสหมุนอ่อนออกไปทางขวาครับทำเวฟครับสอบหรอเป็นกำลังใจให้เด็กเราด้วยครับเพรคนหนึ่งหัวใจครับแล้วเข้าไปคอใส่ครับโอ้แล้วเป็นดินเจ็บหนักครับมีแบ็คส์สแลก้อนฟรอมครับพร้อมกับอีเกิลครับพาคารีมาพร้อมกับสเปนดี้ไลฟ์เฟลครับอีเกิลสันใส่มาสเปนดี้ไลฟ์เฟลยิงหนักจัดแล้วไทยเกลียวล่วงไม่ล่วงเรียบร้อยเสียแทงให้กับนักเขาซาอุดิอาระเบีย ไอเกียวจบไปแล้วครับเหลือแค่4ตัวครับ็นฝั่งของไนแมร์สปอร์ตตัวแทนจากซอลมาลครับ โอ้ต้องเล่นเกมรับแล้วครับแบบนี้ครับแล้วปัญหาคือจะเอาคารียังไงก่อนครับรอถิกครับตึงจัดครับคารีตอนนี้ครับสกอร์คิวคารีนี่คือคือไม่คิวไม่ได้เยอะครับแล้วก็ไม่เสียเยอะแต่คือยืนดีมากครับเบอร์ดาเมจให้กับพนื่งของมาทีได้ตลอดครับเฟตลินเข้าไปครับโดนดึงกลับมาครับมาหลอดไปสลัดใส่ครับมีไฟนอลสลัดอยู่ครับยังไม่ใช่ครับเสียบูบับหรือเปล่าตรงนี้โอ้จานเนี่ยไปเสียบูรับให้กับมาทีสครับ สองมาครับสองมาครับมาทิวมาทีครับมาทิวมาทีมาแล้วครับคาลีครับเราทิกจะยืนยิงเอาครับในทีมไฟครับตอนนี้เนี่ยต้องหาจังหวะไล่แข้งมากครับถ้าไปทีมไฟอาจจะเสียเปรียบครับแล้วตัวอย่างหวานเองในจังหวะที่จะขึ้นก็โดนน่างของนาทเทิลเลีมปฏิเสธครับคืออันเดอร์สกิลอย่างนาทเทิลเลีมเนี่ยปฏิเสธคอสบล็อกแต่งครับหวานเนี่ย ทำนี่ครับยิงฟุตสเตปครับถอยกบหลังก็ไปครับมีหน้าของมาทิวก็ประคองครับในฝั่งของซาอุดวีแล้วเบียาสายมามาเทสครับเข้าไปเอาเส้าร่ายครับแล้วทาวเวอร์เดนบนแตกเรียบร้อยครับซาอูห้องปิดเกมสองเหาครับสองเหาต้องการให้ได้มาดูว่าเกมกันได้ไหมเอาไปเสียฟลิกเกอร์ครับน้วงฟาร์บี่ครับโดนไปน้องสแลนก็ไปสปีดี้ไลฟ์เวลยิงใส่โซโซเกือบดับครับแล้วหลอดเข้าบ้านครับคาริจะตีบ้านต้องระวังมีหน้าของไทยเกี่ยวเข้าไปเวชันมาเอาเฟตลินไปได้ดาววิจงได้ไม่ได้สองเหาในจังหวะสวนกลับตรงนี้ของสองเหาครับโดนาาออกมได้้แลว ไฟนอนซาลสสวยๆของอาร์ลอตดามาติสก็เก็บอาร์ลอตไปมาทิวดายังป่วนกับคารียิงฟีสปอร์ตหวานๆได้ก็ได้ของฟาลามิกแล้วเป็นดับคิวจากมาทิสเก็บระดาของหวานๆไม่ได้แล้วเป็นทมบคิวจากมาทิสเก็บไตเกียวเด็กลาวต้องการไม่ได้เลยครับแล้วเสียกอเกินก็มาทิสก่อสำเรดเบียร์แล้วกล้าเล่นเกินไปเสียมาทิสเฮ้ยกวาเลนติน่าชัดดาวจากวาเลนของสอปปอเลาาเด็กลาวต้องการได้ได้ครับโ้แนละสปีดีได้ไรเวลของคารีมันเจ็บจัดแล้วเป็นอาล็ก แล้วสองเราจะกันได้ไหมมีฟาลามิกจะเข้าไปตีบ e ้านจบไม่จบจบไม่จบยังไงอย่าพึ่งจบอย่าพึ่งจบโอยไอ้ทันคีปตีบ้านไอเวนโอ้ยไอคีปโอ้ยคีตีบ้าน โอ้โหโอ้ขอหัวใจเอหัวใจเร็วหัวใจขอขหัวใจหัวใจให้นายแมหน่อยโอ้โหขอ่งหัวใจรับเกมแรกครับไม่เป็นไรครับขอห่งหัวใจครับ โอ o ขอคนหนึงหัวใจตอนนี้อย่าพึ่งเขนาไม่ไรเด็ดขาดขอคนหนึ่งหัวใจใครที่ยังไม่กดแชร์ฝากกดแชรหน่อยเกมหน้าต้องกลับมาได้ไม่ไหวแย้เคียวยไม่หว know it g o e ้ทำดีแล้วครับทำดีแล้วครับเยี่ยมแล้ว There's a lot more to play, I that is just not how it went, right? Their game plan was not solid. They got pushed apart.